พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดานะครับเมื่อวานก็ให้สัมภาษณ์นะครับที่ไปงาน วันคล้ายวันเกิดของพลเอกประวิตรเนี่ยนะครับมีประเด็นสำคัญหลายประเด็นเลยทีเดียวนะครับที่สามารถสื่อเนี่ยหยิบมาพาดหัวได้เลยนะฮะ โดยนักข่าวถามหลายเรื่องนะครับ บอกว่ามาก็มาอวยพรให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงและก็ไม่ได้พูดคุยกันถึงเรื่องข่าวสารต่างๆที่เกิดขึ้นหมายถึงว่าไม่ได้คุยกันเรื่องโหวตสภาล่มอะไรนะคุยกันเรื่องสุขภาพเรื่องอะไรปกตินะครับ
อืม
แล้วก็ยืนยันนะครับว่าไม่ได้คุยเรื่องสูตรประเด็นหารร้อยนะนักข่าวนี่พยายามถามในลีลาของนักข่าวนะคุณปัญญาไม่ถามตรงๆถามมีการปูพื้นก่อนบอกว่า
ค่ะ
ท่านมองว่าพลเอกประวิตรอายุ77ปีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีโอกาสหรือไม่ที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี
<laughs>
พลเอกอนุพงศ์รู้ทัน
ค่ะ
บอกไม่มาพูดให้กลายเป็นประเด็นอีกแล้วนะครับแล้วมีโอกาสหรือไม่หากประเมินจากสุขภาพของพลเอกประวิตรนะ
ค่ะ
พลเอกอนุพงศ์บอกก็พูดง่ายๆว่าท่านก็ยังทำไหวก็คงถือว่าดีที่ท่านจะทำให้นะครับ แล้วจะมีโอกาสไหมที่พลเอกประวิตรเนี่ยจะรับไม้ต่อจากพลเอกประยุทธ์อีก2
โอ
ปีไม่ลดละเลย
้ อ่าค่ะ
นี่นักข่าวถ้าเป็นนักมวยเนี่ยเขาบอกว่าเป็นมวยขยันนะ
ค่ะ
ต่อยไม่เลิกลา
ต่อยไปเรื่อย
ต่อยบนต่อยล่างต่อยซ้ายต่อยขวานี่นะครับนะ พลเอกประวิตรจะรับไม้ต่อจากพลเอกประยุทธ์หรือเปล่านะครับหากเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองนะพลเอกอนุพงศ์ถึงกับอุทานเลยว่าโอ้ยคงไม่ใช่หรอกมั้งไม่ใช่แน่นอนบอกตรงๆว่าไม่ใช่
อื
นะครับอันนี้เป็นประโยคสำคัญนะแล้วยังมีอีกหลายคำถามกับอีกหลายคำตอบนะครับไปฟังกันครับ
ม
ก็ขอให้ท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงตามนั่นนะ
ได้มีการ
ไม่มีอะไร
ข่าวที่เกิดขึ้นมาตลอดในช่วงนี้มีการพูดคุยกันไหมคะ
ไม่มีเห็นท่านบอกว่าไปเขียนอะไรกันเองนะไม่เห็นมีอะไร ไม่มีอะไร
แล้วอย่างเรื่องในเรื่องของสภาล่มเมื่อวานนี้ที่ต้องกลับไปใช้สูตรหารร้อยนี้ท่านมีความเห็นยังไงไหมคะ
เราไม่ได้คุย ผมไม่ได้คุยไม่ได้คุยจริงๆประเด็นนี้
ที่บอกว่ามีการคุยกันได้มีท่านทั้งสามคนได้มีการพูดคุยกันในเรื่อง
ไม่ได้คุยประเด็นนี้
หลังสภาล่มไหมคะ
ไม่ได้คุยประเด็นนี้นะ
ท่านคะอย่างลุงป้อมอายุ 77 ปีแล้วเนี่ยจะอยู่ในการเมืองจะมีโอกาสได้เป็นหัวหน้าพรรคเป็นนายกยาวนาน
แหม จะให้ผมพูดเดี๋ยวก็เป็นประเด็นนี้
มีโอกาสไหมคะจากสุขภาพของท่านเห็นท่านเดินสายตลอดเหมือนกับว่าแข็งแรงขึ้น
ก็ท่านก็ยังพูดได้ง่ายก็ยังทำไหวนะ ท่านก็ยังทำไหวก็ คงถือว่าดีมั้งท่านคงทำได้นะ
จะรับไม้ต่อจากท่านนายกต่ออีก2 ปีแล้วไหม
โอ้ยคงไม่ใช่หรอกมั้งอันนี้ผมไม่ใช่แน่นอนผมคิดว่านะ คงไม่ใช่
ถ้าสมมติว่ามีอุบัติเหตุทางการเมืองเกิดขึ้นเนี่ยคือ
ถ้าให้บอกตรงๆนะคือคงไม่ใช่
อุบัติเหตุก็มั่นใจว่าไม่มีขึ้นใช่ไหมคะ
ไปถึง ถ้าสอง
ไม่ใช่ฮะ
ท่านนายกไป พลเอกประวิตรก็ไปเหมือนกัน
ให้ตอบในฐานะผมตอบนะ
ครับ
แน่นอนคงไม่มี
แต่ว่ามาด้วยกันไปด้วยกันทั้งหมดใช่ไหมคะ
เยอะถูกต้อง